เห็นมีดราม่าแม่ๆ เห็นบ่ เห็นผู้ใหญ่บ้านแจ้งว่าอีบ่ฟ้องนะ อีบ่ฟ้องผู้ใด ถ้าฟ้องต้องฟ้องคนทั่วโลก โอ้โห ขยำย่ำยีกันไง เว้าเรื่องทำบุญนะคะ ลงเสาเอกเสาโทบ้านเดือนหน้า เว้าเรื่องบ้านสร้างให้แม่ ชีวิตเขาสิอยู่เป็นโสด ยันอายุ 30 หมอดูเพิ่นทักมา ยิ่งอีเจริญรุ่งเรืองรวยรวยรวยนะ โอ้ย มีการมาเหน็บแนมว่า โห เขาบ่ให้มีเมีย สิมีผัวหั้นติว่าติ เมื่อย คิดสั่งใดนะ ได้สั่งสั้น อย่างความคิดของเจ้าหั่นน่ะ นะ แล้วการสร้างบ้าน ถามสิ ผู้ใหญ่บ้านซื้อของแต่ละอย่างภายใน 10 เดือน เงินสดทั้งนั้นเด้ พินิจพิจารณา เงินสดทั้งนั้นเด้ที่ออกมาสร้าง พื้นที่ก็ซื้อสดนะ อันเนี้ยเตรียมสร้างอาณาจักรเสาเอกเสาโท เมื่อวันที่ 5 มกราที่ผ่านมา เดือนหน้ารอวัน ลงเสาเอกเสาโทสร้างบ้านอยู่ส่วนตัว แม่สร้างให้ต่างหาก ฟังให้ดี เงินเขามีพอเขาจั่งสร้างบ้านคนละหลังให้แม่เขาอยู่ได้เป็นอิสระนะ มีแฟนมีหมู่มากินมาเฮเนาะ แม่มักสังคมเขารู้นิสัย โตเขาเมื่อยเข้ามา เขาก็สิได้มาพักในเขตอาณาจักรส่วนตัวของเจ้าของ คนมีตังค์เท่านั้นเด้สิเว้าได้สั่งซี่นะ และคำพูดของเด็กคนนี้นะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ย พูดแล้วทำได้เสมอ นี่คือหัวใจที่แม่ๆ FC ทั่วโลกฮักเขา เว้าแล้วทำ ทำจริง เห็นผลงานจริง ลูกๆ ทุกคนก็เก่ง มีเงินมีทองจริง เห็นบ่เมื่อวานนี้ครูจูน มาจากเดือนนี้ประกาศได้ใช้หนี้ก้อนโต จบไปอีกคน มีเงินใช้ หมดหนี้หมดสิน ทีนี้ต่อไปก็ตั้งใจเฮ็ดงานกับเด็กๆ ทุกคนนะคะ เนาะ เหนื่อยกับงาน ถึงจะจ่มนะ เหนื่อยกับงาน มีเงินเข้ากระเป๋า นอนพักมันก็หายเมื่อย แต่ถ้าเมื่อยใจ งานบ่มี เงินก็เบิด โอ้ย อาหันทุกข์ถนัดนะ มองกันให้ดี นะ นี่ก็รอแม่ รอวันนะ น้องยูริเดินพรมแดง นะ เพชรเม็ดงามในบ้านเฮาแต่ละคน นักร้องมาใหม่นี่ก็เสียงดี น้องสกาย โอ้โห เล่นม่วนคู่กับแอนนี่เนาะ ทุกคนมีดราม่า มันเป็นเรื่องธรรมดา เด็กๆ เดี๋ยวเข้มแข็ง เดี๋ยวก็เก่งผ่านพ้นไป วันนี้ที่เจอน้องอาร์ตเนาะ ฮ้องไห้กับ การติชมหลายสิ่งหลายอย่าง ก็ขอให้เข้มแข็งเป็นกำลังใจเด็กๆ ทุกคน ย้ำแม่เอ้ย แม่ๆ เอฟซี บ่ว่าแม่ฮัก หรือว่าบ้านฮักทั้งหลาย ฮักพ่อไก่ ให้ฮักลูกไก่ทุกผู้ทุกคน อย่าแบ่งชั้นวรรณะ อย่าว่าลูกโตดี ลูกเขาดี พยายามผลักดันให้เขาเข้าหากัน ให้สงสารผู้บริหาร คนที่มีหัวใจที่เฮาฮัก แล้วเข้าไปหาเขาจนได้ไปฮักลูกๆ แยกแยะออกไปเป็นคนๆ นะ และก็หนึ่งสิ่งให้เขาเก่ง ปรับให้เขาเข้ากับคนได้ บ่ใช่แม่นไปพูดยั่วให้เขาแตกแยก เพราะเขามาเป็นกลุ่มบ่แม่นศิลปินเดี่ยว บ่อันดังไปคนเดียวบ่ได้ ยังต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ปัจจัยสำคัญคือค่าย หัวใจคือพ่อไก่ ซอยกันรักษา บ่แม่นขยุ้มขยำนะ ยำกันจนเด็กน้อยหมดแฮงที่จะสู้กันแบบนี้ ฝากถึงเด้อ บ่ว่าอันหยังทั้งนั้นนะคะ โอนนี่ต้องฝากถึง ผอ. เลยเนี่ยนะ เคลียร์เลยนะ ฮักกันให้จริงๆ ฮักอย่าไปมุ่งหวัง ฮักอย่าไปกดดันนะ อย่าไปจัดแจงในชีวิตเขา แล้วก็ให้เขาก็จะไปให้จนเจ้าของเดือดร้อน จนเจ้าของรู้สึกว่าเขาเป็นชีวิตที่ต้องทำตามน้ำเงินของเจ้าของ เฮ็ดให้มีความสุขนะ อันนี้เตือนแม่ฮักทุกผู้ทุกคน บ่ว่าฮักศิลปินคนใดก็ตามนะคะ หัวใจตรงนี้ถ้าถอยหลัง ยอมรับเฮามีความสุขไปกับเขา เฮามีเงินพอสนับสนุนเขา แต่ตัวเองบ่เดือดร้อน เฮาบ่มีสิทธิ์กำหนดชีวิตใคร ย้ำ แม้แต่ลูกที่เราเลี้ยงมาคลอดมาเลี้ยงมาจนโต เฮายังกำหนดบ่ได้นะ ขอบอก อย่าเอาคำว่าเงินเงินที่ให้เขาไปกดดันจนเด็กไม่มีแรงที่จะทำงาน ฝากถึงนะคะทุกคน พินิจพิจารณาการกระทำตัวเองตอนนี้ กลับตัวให้ไว ก่อนเฮาที่เสียศิลปินคนที่เฮาฮักไปนะ ผลักดันให้เขาเจริญรุ่งเรือง เขากำลังฝึกกำลังฝน หากเข้ามา 11 เดือนนะคะ เนาะ ความเข้มแข็งเด็กน้อยก็ยังบ่พอ ซอยกันเด้อ ซอยกันเป็นกำลังใจ ยายจ๋าฮักทุกคนที่เข้ามาร่วมอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ หัวใจยายจ๋าคือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็รักลูกๆ ทุกคน ผู้สนับสนุน ผู้รอบข้างนะ ผู้ผลักดันทุกคนนะคะ ผู้ใดออกไปแล้วก็แล้วไป นอกชีวิต นอกหัวใจ นอกความคิดยายจ๋าบ่สนนะคะ เพราะฉะนั้นซอยกัน ผู้ใดคิดเห็นอย่างยายจ๋าเสริมเติมให้ด้วยนะคะ เว้าจากใจเลยเนี่ย ออกจากความรู้สึกเลย เห็นน้องอาร์ตฮ้องไห้ ข้อยละสงสารนะ อีหลี